ค่ะ ตอนนี้น้องบอลก็กำลังเตรียมของให้กับพี่แอ๋วนะคะ เพื่อที่จะนำไปมอบให้กับชาวบ้านนะคะ คนแก่ คนป่วยนะคะ คนยากไร้ แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงนะคะ สิ่งของก็จะมีเป็นผ้าห่มนะคะ ผ้าห่มหนึ่งผืนนี่นะคะ เป็นนมหนึ่งแพ็คนะคะ เป็นมาม่านี่นะคะ เป็นมาม่า เป็นปลากระป๋องนะคะ เป็นอาหารแห้งนะคะ แล้วก็เป็นแชมพูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นขนมนะคะ ขนมที่พี่แอ๋วส่งมาให้น้องบอลเตรียมเอาไว้แจกให้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ หนึ่งชุด หนึ่งชุดก็จะประมาณนี้นะคะ นี่หนึ่งชุดหนึ่งคนนะคะ ก็เป็นผ้าห่ม เป็นมาม่า เป็นนมนะคะ ปลากระป๋อง อาหารแห้ง แล้วก็จะเพิ่มขนมเข้าไปนี่นะคะ นี่นะคะ หนึ่งชุดนะคะ เดี๋ยวเราจะนำสิ่งของไปมอบให้กับชาวบ้านกันนะคะ ไปด้วยกันนะคะ ได้อะไรมา โอ้ ไข่มดส้ม หน่วยเป้งๆ เลยเนาะ โอเค วันนี้ก็มี
เนาะ
มีขนม มีผ้าห่ม
ดีจ้ะ
มีนม มีอะไร อาหารแห้ง
เออ หลายอย่างเนาะ
จ้า เอามาให้
สาธุ ให้อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บ ค่ะ อย่าไข้
ค่ะ
ปีใหม่แล้วให้ฮั่งให้มีไปเมื่อหน้าเด้อลูกเด้อ ให้ จ้า ฮ้อนได้ ให้เจริญไปเมื่อหน้า ให้แม่ได้ใส่ไผเพิงแน่
ค่ะ
มาช่วยเหลือแม่ก็ดี จากความเว้าละ แม่ก็ดี ให้อยู่ดีมีแฮงปีใหม่แล้ว
จ้า อันนี้ก็เป็นของจาก
เนาะ
พี่แอ๋ว พี่นันทวัน ชัยศรี เขา วันเกิดลูกชายวันเนี้ย วันเกิดลูกชายเขา เขาก็เลยให้นำสิ่งของอันพวกนี้มามอบให้คน
สาธุ
คนแก่ คนพิการ คนยากไร้เนาะแม่เนาะ
เนาะ
จ้า
อันนี้ก็ผู้เฒ่านี่นะ นี่นะ เฮ็ดได้ดี สาธุ ให้อยู่ดีมีแฮง ลูกก็มาให้กินก็ดีมาซอยก็ดี
ค่ะ ค่ะ
ปีใหม่เดี๋ยว มีความเว้าละ แม่กลายจากความเว้าละ
เนาะ โอ้โห ดูนะคะ นี่ไปสอยไข่มดมานะคะ นี่
นี่ หากินไปแบบนี้นะแม่ก็ดี
นี่นะคะ
มาก็จะหามาฮอดนี่
คุณแม่เขาก็ไปสอยไข่มดแดงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็เอาออกไปวางขายนะคะ ตามร้านข้างๆ ทางเมื่อกี้นี่นะคะ
ยังเขียดยังมีแล้วหาเมือกินก็ดี
ค่ะ อันนี้เราก็มามอบให้หนึ่งท่านนะคะ อันนี้ก็ไม่สบายนะคะ ไม่สบายทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ อันนี้เราก็มีของมาให้เด้อจ้ะ ผ้าห่ม นม ขนม เอาไว้กินนะ เป็นยังไง โอเค ดีแน่แล้วบอก ลูกชายเด้
สบายดีนะคะ
กินข้าวได้ กินน้ำได้
ได้ค่ะ
ดีแล้วเนาะ สบายดีแน่
ค่ะ
จ้ะ
ยังเข้าตาไอ้น่ะแน่
ยังเข้าตาเนาะ จ้ะ อันนี้ก็มีคนฝากสิ่งของมาให้เนาะ จ้ะ ก็เอาไว้แบ่งลูกชายกินเด้อ
ค่ะ
จ้ะ <laughs> หายไวๆ จ้า
ค่ะ
จ้ะ ยาย
เอา
หนูเอาของมาให้ยาย ผ้าห่มเด้อ แล้วก็มีนม มีอะไรของในนี่นี่แหละค่ะ เอามาให้ยาย จ้า
มีแฮงสิเจ็บสุไข้ให้มั่นให้ยืนให้ฮั่งให้มี อายุมั่นขวัญยืน 100 ปีเด้อ
จ้า
อยู่นำลูกนำผัวต่อไป นำพ่อนำแม่นำเอื้อยนำน้อง
ค่ะ
ความเจ็บสู่ได้ ความไข้สู่มี ให้อยู่ดีมีแฮง
ค่ะ
โรคภัยก็สู่ให้มันมี ให้ที่จะจบอันดีนะกระตนกระโต ให้อยู่ดีมีแฮง มั่นยืนค้ำคูณกับลูกกับหลาน
จ้า
ได้ถึงได้สมความมุ่งมาดปรารถนา
จ้า
คิดเงินให้มันได้มือกำ คิดคำให้ได้มือครอบ ให้มันได้มือหอบมือโจมเด้อ
จ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะยาย ยายก็อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆ เด้อค่ะ
<laughs> อยู่นะ อยู่นำลูกนำหลานนี่นะ
เนาะ จ้า เดี๋ยวหนูไปให้ยายข้างหลังบ้านอีก จ้ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นคุณตานะคะ เดี๋ยวเอาของมาให้นะคะ
ให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนนะ
นี่ค่ะ เอาของให้
เป็นสาวให้มันเป็นเรื่องดูราวแน่ บอกให้มันฟังแน่เด้อ
<laughs> อันนี้ก็คุณตากับคุณยายนะคะ อันนี้
ขอบคุณ
คุณตาก็ขาไม่ค่อยดีนะคะ อันนี้ค่ะ จ้ะ อันนี้ก็มีคนฝากของมาให้นะคะ
สาธุ
เป็นสิ่งของ
ขอให้อยู่ดีมีแฮงของไฟฟ้ามาให้ก็
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ฮั่งมีต่อไปเด้อ
วันนี้วันเกิดลูกชายเขา เขาก็เลยให้หนูน่ะ เอานำของพวกนี้มาให้จ้า
สาธุ ขอให้ลูกเขาอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน ขอให้เรียนสูงๆ เด้อ วันเกิดของเขาก็สาธุ
จ้า
อยู่ดีมีแฮงทุกผู้คนนะ ทั้งพ่อทั้งแม่เขานะ
จ้า
คุณตาคุณยายเขานะไป
จ้า ขอบคุณเขาเนาะ
เออ
ค่ะ ไปแล้วเด้อยาย จ้า จ้า อยู่ดีมีแฮง อยู่กับลูกกับหลานไปเรื่อยๆ เนาะ จ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ จ้า จ้า
เดี๋ยวไปนะ
จ้า บ่ได้ไปไหนอะยายวันนี้
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วเหรอ วันนี้มีของมาแจกนะคะ ผ้าห่ม แล้วก็เป็นนม เป็นขนม มาม่า เป็นอาหารแห้ง
เออ อยู่ดีมีแฮง สุเจ็บสุไข้ ให้มั่นให้ยืน ให้ค้ำให้คูณเด้อ ให้มันได้ทานคนไปเรื่อยๆ แบบนี้นะ
จ้า สาธุค่ะ
เอิงเอยไปเรียนก็ให้มันเป็นครูเป็นชาเด้อ
ขอบคุณหลายๆ ค่ะยาย อยู่นำกันไปนี่แหละเนาะ
เออ
ข้อยก็ฝากเจ้าเบิ่งข้อยนั่นแหละ <laughs> บ่มีญาติพี่น้องก็ได้นี่แหละ
เออ
อาศัยชาวบ้านเนาะยายเนาะ
เออ
ข้อยกะ หนูก็จัดมาเป็นชุดเป็นชุดแบบนี้
ก็ให้เขาอยู่ดีมีแฮง
จ้า
อยู่ให้เขาเจ็บให้ไข้อยู่แต่ผู้
จ้า
ให้เขามั่นเขายืน
เนาะ ให้เขารวยๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปเนาะ
ให้เขารวย ให้มันได้กินทานคนแบบนี้น่ะ เออ
สิได้แจกชาวบ้านเรื่อยๆ เนาะ
เออ
เนาะยายเนาะ
ให้ได้แจกผู้ฮ้อนผู้นี่ไปเรื่อยๆ
จ้า สาธุค่ะ
เออ มาแจกคนทุกข์คนยาก
จ้า ยายก็อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ
เออ
อยู่กับลูกกับหลานไปแบบนี้ละเนาะยายเนาะ
เออ
จ้า อันนี้ก็เป็นคนพิการนะคะ อีกหนึ่งท่านนะคะ วันนี้ก็มีนมมีขนมผ้าห่มมาให้เด้อ
กุ้มมาจับเนาะนี่ แล้วก็จังว้าวดอก
ให้เราเห็นหน้าเห็นตา
อันนี้ก็เป็นผู้ดูแลนะคะ อันนี้ก็ดูแลผู้พิการสามท่านเลยนะคะ นี่ตอนนี้อยู่นี่สองท่านนะคะ ก็นี่นะคะ สภาพบ้านก็
เอา
จ้ะ
มาช่วยเหลือก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้ฟื้นฟูไปเมื่อหน้า เป็นโรคเป็นภัยก็ให้มันดีจะได้ให้กว้างขวางได้กินได้ทานไปตลอดเด้อ
จ้า จ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
รวย
<laughs> รวยบ่
เออ ให้รวยเด้อ
จ้า สาธุเนาะ ให้รวยนะ
รวย
จ้า กินเด้อ มีขนม มีขนม มีนม จ้า ขนม มีนม ผ้าห่มยาย จ้า
ปลากระป๋องหั่นน่ะแกะ
จ้า ปลากระป๋อง มีปลาแห้ง มีนม ขนม แชมพงแชมพู เด้อ
ให้ขวางนะ ให้ได้พึ่งพาอาศัยไปตลอดนะ
จ้า
แม่ชีก็ได้ อยู่ดีมีแฮง สู่เจ็บสู่ไข้จ้า
จ้า มื้อนี้น่ะเป็นวันเกิดลูกชายเขา เขาก็เลยให้มาค่ะ
เออ
จ้า
ได้ช่วยเหลือคนยากคนจน
จ้า
พอแล้วเนาะเจ๊ อวยพรทำนี้เนาะ
จ้า จ้า จ้า
สวัสดี
จ้า
เขาเห็นเบิดขนาดเนาะเจ๊
บ้านหลังนี้ก็มีผู้พิการสามคนนะคะ อันนี้ก็เป็นคุณป้าที่ดูแลคนพิการสามคนนะคะ อันนี้ก็บ้านเขาเมื่อกี้นี่นะคะ บ้านที่ขึ้นไปนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่แอ๋วนะคะ หรือพี่นันทวันชัยศรีนะคะ ที่ช่วยมอบความเมตตาให้กับชาวบ้านนะคะ ผู้ยากไร้ คนพิการ คนแก่นะคะ ได้ทานอาหารนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของลูกชายพี่นะคะ ก็ขอให้ครอบครัวของพี่แอ๋วนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยยิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆ ค่ะ สาธุค่ะ